กลับมาช่วงนี้นะคะ พิงพลอยมีความสนุกมาให้ชมกันต่ออีกเพียบเลยค่ะ
มาที่ละครสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้าสามสัปดาห์นี้ดูกันต่อค่ะกำลังสนุกเข้มข้นเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งและป้องกันอันตรายจากศัตรูคืนนี้เสือเดชตัดสินใจให้ลุงมหาทำพิธีแช่น้ำว่านเจ็ดวันเจ็ดคืนจะได้อยู่ยงคงกระพันไม่มีใครต้านทานกำลังได้อีกส่วนระหว่างที่พระเอกอยู่ในบ่อน้ำว่านลุงมหาเองก็ไปต่อกรกับฝั่งนฤทธิ์ที่ต้องบอกว่าฝีมือฝั่งนั้นไม่ธรรมดาค่ะเพราะมีทั้งตะกรุดและพญาครุฑคอยคุ้มกันทำให้การต่อสู้ครั้งนี้ลุงมหาเพลียงพล้ำและอาการสาหัสเลยทีเดียวค่ะ ฝั่งผู้กองก่อเกียรติเหมือนจะเริ่มตาสว่างช่วงนี้เลยจับตาดูคนใกล้ชิดอย่างนาทีไว้ตลอดเวลาไม่รู้ว่าสองพ่อลูกคู่นี้จะปิดบังอะไรไว้หรือเปล่าโดยเฉพาะคดีที่ตัวเองเป็นคนรับผิดชอบค่ะ
ก่อเกียรติเป็นคนที่ตะลอนบูตะลอนบูกับทุกคนไม่รู้เป็นอะไรปืนเหน็บอยู่ที่เอวแต่ไม่ค่อยใช้เน้นมือมากกว่า <laughs> เออแปลกนะทำงานกันเต็มที่สนุกสนานกันตลอดเวลาเพราะงั้นฉากบูก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรทุกคนฟิตร่างกายเตรียมพร้อมกันเต็มที่งานเรื่องนี้บทภูมิแน่นบททุกคนแน่นการบ้านทุกคนแน่นแล้วก็เรื่องภาพไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องทางภาพทางบูทางคาถาอาคมเอฟเฟกต์ ซี จี พี่นุจัดเต็มอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
คืนนี้หลังจบเส้นทางบันเทิงดูกันต่อเลยนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ